สวัสดีค่ะ วันนี้วาวาจะพามารีวิวนะคะ เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติของ Nescafe นะคะ Dolce Gusto นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Piccolo XS ค่ะ เลยแกะกล่องไปพร้อมกันค่ะ เปิดกล่องมานะคะ จะมีคำแนะนำเลยทำความสะอาดก่อนนะคะ ครั้งแรกนะคะ ต้องมีขั้นตอนให้เราดูง่ายๆค่ะ ว่าเราต้องทำความสะอาดด้วยวิธีไหนก่อนใช้นะคะ เดี๋ยวว่าจะทำให้ดูนะคะว่า เราต้องเริ่มจากการทำความสะอาดปรับน้ำเย็น ปรับน้ำร้อนนะคะ เปิดมามีคู่มือให้ค่ะ มีทั้งแบบเป็นรูปภาพนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยให้เราดูง่ายๆนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นฐานรองนะคะ ไว้รองแก้วอะค่ะ เปิดออกมา มาดูกัน เจ้าเครื่องพิโคโลนี้หน้าตาก็ กลมๆเหมือน นักบินอวกาศ นี่ค่ะสายก็จะมาสีแดงดำค่ะ สีสวยเชียว ตัวเครื่องนะคะ มีอะไรบ้างมาดูพร้อมกันค่ะ อันนี้เป็นฝาปิดนะคะ ฝาปิด ถังน้ำข้างหลังค่ะ แกะทีละชิ้นดูไปพร้อมกันนะคะ เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็จะลองดูว่า รสชาติกาแฟที่เราได้ จากการใช้เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติแบบนี้จะได้ที่รสชาติที่เราพอใจไหมนะคะ ก็ห่อมาอย่างดีเรียบร้อย ค่ะ ค่อยๆถอดนี่ง่าย หน้าตาของเจ้าพิโกโลค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะจะไม่มีการ ปุ่มปรับน้ำอัตโนมัติให้นะคะ เราจะต้องเลือกระดับน้ำเองค่ะ เท่าที่เราพอใจ ลอกพลาสติกออกให้หมดนะคะ ค่ะ มาดูกันมีหัวเหมือนเสาอากาศ ตัวนี้เป็นตัวปรับปุ่ม น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ฝั่งซ้ายสีน้ำเงินก็จะเป็น ทางปรับทางน้ำเย็นค่ะ ไว้ทำความสะอาดเครื่องค่ะ แล้วก็เด้งมาทางขวานะคะ จะเป็นปุ่มปรับน้ำร้อนค่ะ โอเค นี่ดูเปิดออกมาปั๊บค่ะ นี่ไงหน้าตาจะมีตัวใส่นะคะ ตัวนี้ตอนเวลาที่เราชงเราต้องเอาตัวจุกปิดนี้ออกด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราล้างทำความสะอาดเครื่องต้องใส่เข้าไปไม่งั้นเครื่องไม่ทำงานค่ะ โอเค ตัวนี้นะคะเห็นแล้วมีที่ปรับน้ำร้อนน้ำเย็นเรียบร้อย สายไฟเช็คความเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ฐานไหนดู ใส่ ปรับนะคะ สามารถปรับระดับได้จะเอาชั้นล่างสุดหรือว่า จะเอาอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ที่ว่าเราอาจจะทำเป็นช็อตเล็กช็อตน้อยๆค่ะ หรือว่าจะเอาเป็นแก้วใหญ่ๆนะคะ ใส่เข้าไปตามล็อกนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของเจ้าพิโคโลที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการล้างเครื่องค่ะ ทำความสะอาดเครื่องครั้งแรกนะคะ นี่จะเห็นปุ่มไฟสีเขียวที่ขึ้นนะคะ ตอนแรกจะเป็นปุ่มสีแดงนะคะ พอเราเสียบปลั๊กไปประมาณ 40 วินาทีนะคะ เจ้าเครื่องนี้ทำงานไวมากค่ะ ก็จะเริ่มใช้ได้นะคะ ปรับน้ำร้อนปรับเป็นน้ำเย็นก่อนนะคะ ครั้งแรก กดไปที่60 วินาทีก็คือ 1 นาทีนะคะ ให้เครื่องมันได้ล้างทำความสะอาดออกมาค่ะ อันนี้เป็นการล้างทำความสะอาดเครื่องครั้งแรกที่ใช้นะคะ โอเค 60 วินาทีค่ะ ก็ปรับมาเป็นปกติก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเท น้ำตัวนี้ทิ้งไปก่อนแล้วเราจะมาเป็นปรับ ระบบน้ำร้อนอีก 60 วินาทีเหมือนกันนะคะ นี่เป็นการทำความสะอาดเครื่องครั้งแรกนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าครั้งแรกที่เราใช้ให้เราทำความสะอาดเครื่องก่อนนะคะ ตามคำแนะนำที่ อยู่บนฝากล่องเลยนะคะ ตัวนี้ โอเค ขอเติมน้ำอีก ค่ะ ดันไปทางขวามือค่ะ สุดเลยนะคะ ปรับเป็นระบบน้ำร้อนอีก 1 นาทีค่ะ 60 วินาทีนะคะ เห็นไหมคะว่าจะเห็นไอขึ้นมาเลย คือเครื่องเขาทำความร้อนปุ๊บได้ร้อนทันทีเลยอะค่ะ อันนี้คือจะสะดวกสบายมากสำหรับเวลาเร่งรีบนะคะ ตอนเช้าที่เรารีบไปทำงานเสียบปลั๊กปุ๊บ 40 วินาที คือไม่ถึง 1 นาที เราก็สามารถใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ ชงกาแฟ ได้อาราบิก้า ได้อเมริกาโน่เย็น อเมริกาโน่ร้อน หรือว่าเราจะใส่ตัวแคปซูลยี่ห้ออื่นๆ มีหลายยี่ห้อนะคะ ให้เพื่อนๆเลือก จะเป็นคาปูชิโน่ ลาเต้นะคะ เติมนมเข้าไปค่ะ ทีนี้ไม่ต้องไปเสียเงินให้กับร้านกาแฟแล้วนะคะ แถมไม่ต้องแบบว่าเผื่อเวลาแวะร้านกาแฟอีกค่ะ ได้แล้วค่ะ 60 วินาทีในระบบน้ำร้อนนะคะ ก็ปรับปุ่ม มาตรงกลางนะคะ ต่อไปเราจะมา ชงให้ดูนะคะว่าเจ้าเครื่องนี้มีประสิทธิภาพในการชงแค่ไหนนะคะ อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ต้องออกตัวก่อนว่าเป็นการรีวิว การใช้เจ้าเครื่อง ชงกาแฟอัตโนมัติครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ตัวแคปซูลนะคะ เราจะเลือกใช้ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เราพอใจแต่เป็น Dolce Gusto นะคะ ตัวนี้ ของวานี่สั่งซื้อมา จากเน็ตนะคะ ใน Facebook อะค่ะ เป็นอาราบิก้า 100% นะคะ จากดอยสะเก็ด เพื่อนๆเลือกที่พอใจได้เลยนะคะ บางคนเห็นใช้ของ Starbucks หรือของ Nescafe นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ที่สามารถเข้ากับเครื่องรุ่นที่ใช้อยู่ได้ค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะใหญ่หน่อย ถ้าเป็น Nespresso จะเป็นแคปซูลเล็กๆเนาะ เอาตัวจุกออกก่อนนะคะ โอเค ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้มันจะปิดยากนิดนึงค่ะ คือเราต้องช่วยออกแรงดันนะคะ เพราะว่าตัวแคปซูลจะเจาะเข้าไปในตัว เครื่องจะเจาะเข้าไปในตัวแคปซูลนะคะ วันนี้ใช้แก้วเล็กนะคะ ก็ ปรับระดับได้ค่ะ ปรับระดับที่รองแก้วได้ โอเคค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาปรับ ไปเลย จริงๆเห็นในแนะนำนะคะ ในใบแนะนำของเครื่องก็ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตก็ประมาณ 15 วินาทีอะค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เราพอใจนะคะ เราอยากได้ เจือจางหรืออยากได้เข้มข้น อยากได้เข้มข้นมากๆ แล้วก็ใส่สัก2แคปซูลก็ได้ค่ะ นี่เลย ของว่าใช้ประมาณ 20 วินาทีนะคะ เหมือนน้ำจะไหลเร็วไปนิดนึง ครีมาไม่ค่อยขึ้นค่ะ ก็ถือว่า เป็นการใช้เครื่องที่ น่าพอใจอยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ